สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะ สวัสดีนะคะ วันนี้วิก็จะมาพูดถึงเรื่อง เรื่องที่อ่ามาขายของที่พัทยานะคะ ทุกคนนะสำหรับคนที่อ่า จะมาขายของที่พัทยาเนี่ยไม่รู้ว่าอ่าเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ว่าอ่าต้องต้องไปตรงไหนอะไรอย่างนี้คือถามวิได้หมดเลยนะเนาะอ่าแต่มาอยู่ที่ว่าอาจะมาขายของอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าวิสามารถอ่าแนะนำได้นะคะไม่ไม่ใช่ช่วยได้ไม่ใช่นะคือแนะนำได้ว่าเออขายอะไรง่ายกว่าขายอะไรโอเคกว่าขายอะไร ที่แบบ ง่ายอะเข้าใจไหมทุกคนนะอ่านะอย่างคนดอยอย่างวีนี่ก็ส่วนมากก็จะขายพวกข้อมือสร้อยคอของฝากที่ระลึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเช่นอ่ากำไลอะไรอย่างเงี้ยกำไลข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะอะไรแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเออจะมาขายของคนดอยที่เป็นแบบข้อมือกำไลอะไรอย่างเงี้ยคือ อ่าถามวิได้นะคะอ่าวิสามารถสอนได้มีของให้นะคะคือแบบว่าเออมีของให้นี่คือไม่ใช่ฟรีนะทุกคนนะต้องจ่ายตังค์เนาะคือ สำหรับคนที่ไม่มีงบงบน้อยอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าอย่ามาขายของที่พัทยาอย่างเงี้ยมีงบน้อยอ่าประมาณสองหมื่นเงี้ยได้ไหมนะก็ติดต่อมาหาวีนะวิสามารถช่วยได้นะคะอ่าก็ซื้อของประมาณห้าพันนะคะซื้อของประมาณห้าพันจากนั้นก็เดินขายเดินขายเสร็จขายได้ก็อ่าตัวเองจะซื้อเพิ่มไม่ซื้อเพิ่มก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะส่วนมากก็เขาก็ทำอย่างนี้แหละนะคะอ่าส่วนมากคนที่จะมาขายของก็ส่วนมากก็ไปซื้อที่สามเพนมาเองหรือไม่ก็อ่าทำมาจากบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเดินขายที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อ่า จะมาขายของที่พัทยาแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถถามวิได้อะไรได้นะคะอ่ากรณีที่แบบว่าวิแนะนำคืออะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้คือหางานก็ยากนะคะตอนนี้คือหางานก็ยากทำงานก็ไม่ไหว ลูกจ้างเขาวันละสองร้อยสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยวันละสองสองร้อยสามร้อยนี่คืออ่าทำงานแทบแทบเป็นแทบตายอย่างเงี้ยอ่าค่ากินค่าอยู่ก็ไม่พออย่างเงี้ยนะแล้วถ้าสมมุติว่ามาเดินขายของที่พัทยาเนี่ยได้สักเท่าไหร่นะคะทุกคนนะก็เช่าห้องเช่าอะไรไปถูกๆพันห้าสองพันไปนะ พันห้าสองพันไปแล้วมาเดินขายได้วันละห้าร้อยวันละสองสามร้อยก็อยู่รอดได้อยู่เพราะว่าอ่าเราเราไม่ได้ไปทำงานหนักเราเดินขายของอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อ่าสนใจที่อยากมาขายของที่พัทยาเนี่ยคือสามารถติดต่อถามหาวิได้นะอืมสามารถติดต่อมาหาวิได้สามารถติดต่อสอบถามหรืออาจจะเรียนรู้ในการที่อยากจะเรียนในการที่ทำของ ดี ไอ วาย เส้นอ่าเส้นสร้อยคอกำไลอะไรเงี้ยข้อเท้าอะไรเงี้ยคือคือคือวิสอนให้ได้หมดเลยนะคะวิสอนให้ได้หมดเลยนะ วิสอนให้ได้หมดเลยสำหรับคนที่อยากจะมาขายของที่พัทยาแต่ว่างบน้อยนะคะอ่าไม่รู้จักใครเลยอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนที่พัทยาเลยอย่างเงี้ยนะก็คือถามวิได้เลยนะคะก็วิก็ไม่ได้บอกว่าจะทำฟรีหรือจะสอนฟรีให้นะก็อ่าไม่เกิน ห้าพัน นะคะพร้อมของพร้อมประสบการณ์พร้อมใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อ่า ห้าพัน นี่คืออ่าที่วิทำให้สอนให้แล้วก็ คือมาถึงคือแบบ มึงไปเดินขายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือคือห้าพันที่จะทำให้นี่คืออ่าคือมาถึงคือเดินขายได้เลยไปได้เลยนะคะเอาแล้วถ้าสมมุติว่ามาถึงแล้วไปเดินขายไม่ได้นี่ทำไงคือมีคนเดินไปมีคนพาไปขายนะคะมีคนพาไปสอนว่าเออขายตรงนี้ขายตรงนี้นะขายตรงนี้ขายอย่างนี้ขายแบบนี้นะมีคนสอนให้นะคะมีคนสอนให้ทุกอย่างนะคะก็วิก็ไม่ได้บอกว่าสอนฟรีให้เอาของให้ฟรีไม่ใช่นะคะก็ต้องมีอ่ามีเงินเสียนะคะก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ห้าพัน บาทนี่คือได้อะไรบ้างได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างค่ะได้ทุกอย่างที่คุณสามารถไปเดินขายได้เลยนะคะมีของมีมีประสบการณ์ที่แบบว่าเออมาแล้วคือมาแล้วคือว่าเออคือแบบมาแล้วคือแบบมึงสามารถเดินขายได้เลยนะคะแล้วก็อ่าไอ้ที่สอนนี่คือสอนทำไมนะคะไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าสอนข้อมือกำไลคือสอนทำไมนะคะทุกคนนะบางคนไม่มีประสบการณ์ก็คือ ทำไม่เป็นไงทำไม่เป็นก็คือต้องไปซื้อเขาต่อต้องไปซื้อเขาต่อคือเส้นละสี่สิบบาทอย่างเงี้ยแปดสิบบาทอย่างเงี้ยร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเธอไปขายเขาต่อร้อยหนึ่งแปดสิบบาทเงี้ยได้กำไรไหมไม่ได้นะคะนะเราก็ลงทุนซื้ออุปกรณ์แล้วก็เราก็มามามาทำขายเองนะคะอ่าเราก็มาทำขายเองขายเองคือเราขายแปดสิบบาทหรือร้อยหนึ่งก็คือเป็นของเราไงเพราะเราไม่ได้ไปเสียใครมานี่เพราะเราทำเองเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิจสอนนะคะว่า กำไลคือทำยังไงถึงจะสวยสร้อยคอคือทำยังไงถึงจะสวยข้อเท้าคือทำยังไงถึงจะสวยนะคะเออวิจะสอนว่า อันนี้คือขายในราคายี่สิบหรือห้าสิบอันนี้คือขายในราคาแปดสิบหรือร้อยหนึ่งนะอะไรแบบนี้นะคะทุกคนนะ นะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นอ่าสำหรับคนที่อยากจะมาขายของที่พัทยาเนี่ยนะอยากจะมาขายของที่พัทยาเนี่ยคือมาได้เลยนะคะอ่า แต่แต่สิ่งอ่าที่ที่ทุกวันนี้ที่วิขายอยู่ก็คืออ่ากำไลสร้อยคอ นะคะทุกคนนะคือกำไลข้อมือนะคะทุกคนนะที่ขายอยู่ก็คือที่ทำอยู่นะที่ทำอยู่ก็คือ สร้อยคอกำไลแล้วก็ ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะที่ทำอยู่นะแล้วอ่าที่ที่วิอยู่เนี่ย ที่ที่วิอยู่เนี่ยนะคะที่ที่วิอยู่เนี่ยก็ส่วนมากมีแต่คนดอยที่ขายของพวกกำไลข้อมือข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าพวกคนดอยนะ อย่ามาพัทยาก็มาเที่ยวได้นะคะมาเที่ยวได้นะห้องเช่าโรงแรมถูกๆอะไรอย่างงี้ก็มีเยอะอยู่นะคะทุกคนนะอืมเพราะว่า อ่า ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะหน่อยก็อาจจะ แพงหน่อยนะคะค่าอยู่ค่ากินจะแพงหน่อยเพราะว่า มันมันเป็นหน้าอ่า ต่างต่างชาติเขามากันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอ่าก็ต้องแพงหน่อยนะอย่ามาเที่ยวตอนนี้ก็ได้นะคะนะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือถ้าจะมาขายของที่พัทยาเนี่ยนะคะก็ไม่รู้จะไปไหนไม่มีเพื่อนนะคะไม่มีเพื่อนไปขายของแต่ว่าอยากไปขายของอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถติดต่อหาวิได้นะคะสามารถติดต่อหาวิได้อ่ะวิสามารถช่วยได้นะคะช่วยในการที่หาห้องแถวช่วยในการที่แนะนำขายของช่วยในการที่ทำของยังไงคือแนะนำได้หมดเลยนะคะสอนให้หมดเลยนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นอ่า สำหรับคนที่สำหรับคนที่นะสำหรับคนที่มาหาวินะคะสำหรับคนที่มาหาวิวิให้อยู่บ้านสามวัน ให้อยู่บ้านวิสามวันนะคะให้อยู่บ้านวิสามวันนี่ให้อยู่ทำหาอะไรนะสอนค่ะสอนสอน อยู่บ้านสามวันนี่คืออ่าเสียตังค์ไหมไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียเลยไม่ต้องเสียอยู่กับวิเลยสามวันนี่คืออยู่กับวิกินอยู่กับวิเลยนะ อ่าวิกินอะไรก็กินนะวิกินข้าวก็กินนะนะสามวันที่อยู่นี่คือพาไปเที่ยวไหมไม่พาไปเที่ยวนะสามวันที่อยู่นี่คือพาไป นู่นไปนี่ไหมไม่พาไปนะสามวันที่มาอยู่กับวินี่ก็คือสอนทำงานค่ะคือสอนอุปกรณ์สอนทำข้อมืออะไรข้อเท้าอะไรแบบนี้ค่ะน่าจะสอนแบบนี้ประมาณนี้นะคะสามวันคือไปขายของได้เลยนะไปหาห้องเช่าเองนะคะไปหาห้องเช่าเองไปอยู่เอง <coughs> คือกูสอนให้มึงสามวันแล้วกูมีของพร้อมให้มึงทุกอย่างแล้วหลังจากสามวันนี่คือมึงไปดิ้นรนเองค่ะนะหลังจากสามวันนี่คือมึงไปดิ้นรนแล้วไปดิ้นรนไม่ได้กูไม่ไหวคือกลับบ้านก็แล้วแต่นะคะคือคือสามวันนี่คือแบบว่าอ่าไม่ไม่ไม่เอานะพี่นะไม่ขายแล้วนะกลับบ้านแล้วก็แล้วแต่คือไม่เกี่ยวกับกูแล้วเพราะว่าคือฉันสอนให้แล้วสามวันอ่ะฉันทำให้แล้วของก็ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออสามวันที่มาอยู่กับวินี่คืออยู่กินฟรีเลยแล้วก็ไปเลยนะคะสอนให้นะคะทุกคน นะ นะอะไรประมาณนี้นะคะอ่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าวิมีของอยู่นะคะวิก็มีของทำไว้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่จะมาขายของไม่รู้เรื่องนะไม่รู้จะไปตรงไหนติดต่อมาหาวิได้นะคะติดต่อมาหาวิได้นะสามวันเนี่ยวิจะสอนทำทุกอย่างเลยจะสอนแม้แต่ สร้อยข้อมือเนี่ยต้องทำอย่างนี้ต้องแบบนี้กำไรทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นนะคะอ่ามันจะมีหลายราคาอ่าทำแบบเนี้ยมันคือห้าสิบนะทำอันนี้คือหกสิบนะหนึ่งร้อยนะอะไรเงี้ยอุ้ยจะสอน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 ไปแบบนี้ไม่ใช่ว่าเออทำ <coughs> ทำยังไงก็ขายร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทำยังไงก็ขายยี่สิบบาทอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะของบางอย่างที่อยู่ในสร้อยคอนั้นน่ะมันแพงนะคะทุกคนนะมันอยู่ที่ของที่เราใส่ในสร้อยคอหรือข้อมือเนี่ยอ่าราคาแพงไหมนะคะถ้าราคาแพงเราก็ขายแพงถ้าราคาถูกเราก็ขายถูกอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะเออเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลยการมาขายของที่พัทยาต้องทำยังไงมาหาวิได้วิวิแนะนำให้วิสอนให้พาไปขายให้นะนะทุกคนนะสำหรับคนที่แบบว่าเออตกงานอยู่ไม่มีงานทำแต่มีเงินติดตัวอยู่สักสองสามหมื่นพี่นะอ่าอ่าอยู่บ้านยาวเดี๋ยวเงินสองสามหมื่นนี่ก็หมดพี่ทำยังไงก็เนี่ยมาพัทยามาขายของนะคะติดต่อมาหาวีนะ โอเคนะคะทุกคนนะอ่าไม่มีอะไรพูดมากหรอกก็ก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกนะอ่าอ่าที่ที่ที่ต้องมาพูดที่ต้องมามามาพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวิรู้หลายคนไม่เคยมาพัทยานะคะหลายคนไม่รู้จักพัทยาหลายคนไม่รู้ว่ามาพัทยามายังไงหลายคนไม่รู้ว่าเช่าห้องอยู่ยังไงไม่รู้นะหลายคนไม่รู้เพราะฉะนั้นนี่ไงวิแนะนำให้นะแนะนำให้สำหรับคนที่จะมาทำงานนะมาทำงานสอบถามวิได้สำหรับคนที่จะมาขายของนะสอบถามวิได้นะคะสอบถามวิได้นะอ่ะพี่โนจะมาขายของนะแต่ไม่รู้ทำยังไงนะนี่เอาไปขายเลยนะคะนี่มาทำขายเลยเนี่ยเดี๋ยววิจะแนะนำจะสอนให้โอเคนะทุกคนนะ โอเคนะคะทุกคนนะสำหรับคนที่อยู่บ้านแล้วไม่มีงานทำสำหรับคนที่แบบเพิ่งตกงานไม่รู้จะไปไหนต่อแต่ว่ามีเงินติดตัวอยู่หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยมาหาวิได้นะคะทุกคนนะอ่าการไปเดินขายเนี่ยลงทุนแค่ประมาณห้าพันหรือหมื่นหนึ่งก็พอแล้วนะแต่ถ้าไปเปิดเจ้าร้านใหญ่ๆไปเนี่ยเป็นเป็นแสนสองแสนนู่นนะอันนี้นี่ก็แล้วแต่นะอันนี้อันนี้ก็ไม่ช่วยนะสำหรับคนที่แบบว่าเออฉันจะเปิดร้านขายนะคืออันนี้ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำก็คือว่าอ่าสองพันสามพันหรือห้าหมื่นหรือสองหมื่นพอนะไม่พอนะเว้ยมึงการไปเปิดร้านไปเปิดร้านไปเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งคือใช้เงินเยอะ อ่า นะคะทุกคนนะ นี่ สำหรับคนที่หางานนะคะ สำหรับคนที่หางานบอกว่างานงานแม่บ้านนะคะอืมเดี๋ยวจัดอันนี้ให้ นะ สำหรับคนที่หางานนะคะอย่าเป็นแม่บ้านอย่าเป็นพ่อบ้านอย่าเป็นยำอย่าเป็นเด็กเสิร์ฟอย่าเป็นผู้ช่วยกุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าไปในเพจหางานพัทยาเลยจ้านะคะเยอะมากเข้าไปในเพจหางานพัทยาเลยนะ เพจหางานพัทยาหางานพัทยาเลยจ้า เข้าไปใน เข้าไปใน Facebook อ่ะเนาะต้องพูดว่า Facebook หรือ TikTok หรืออะไรนี่แหละเดี๋ยวอ่าจะพูดเหมือนแอปนู้นแอปนี้เดี๋ยวเขาจะเข้าใจยากนะคะ เข้าไปในเพจหางานเลยนะทุกคนนะ นี่นี่นี่เข้าไปในเพจนี้ นี่ นี่ เนี่ย หางานพัทยานี่หางานพัทยานี่ เข้าไปเยอะแยะ อันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่หางานนะนี่อันนี้แนะนำสำหรับคนหางานแต่สำหรับคนอยากขายของไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงมาหาวินี่ โอเคนะคะทุกคนโอเคนะ โอเคนะคะทุกคน พูดเยอะไม่ได้คอแห้งนะคะ นะสำหรับคนที่อยากขายของไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงเนี่ยมาถามวิได้นะคะ นะ แค่ถาม แค่ถามอ่ะไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่กับวิไม่คิดตังค์นะคะแต่ถ้ามาใช้ชีวิตอยู่กับวิวันสองวันสามวันอย่างเงี้ยวิคิดตังค์นะคะ คิดค่าสอนคิดค่าเอาของนะคะสอนเสร็จแล้วคือมึงเอาของไปขายได้เลยนะคะทุกคนนะสอนเสร็จแล้วสามวันมึงเอาของไปขายได้เลยนะประมาณนี้เนาะโอเคนะ โอเคนะคะทุกคนบาย บายบายนะคะไม่มีอะไรพูดแล้วแค่นี้แหละ